สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้เรามารีวิวนอกสถานที่อีกแล้ววันนี้เราอยู่กันที่ร้านตัดผมนะครับร้านนี้บอกเลยนะครับเป็นร้านที่ตัดผมดีที่สุดแถวประเวศแล้วโอ้โหนี่ช่างตัดผมอยู่ตรงนู้นเราขอยืมพื้นที่ในการรีวิวสินค้านะครับวันนี้วันนี้เราจะมารีวิวไอ้นี่ครับที่รองตัดผมนี่เป็นแบบนี้ครับ นี่พอกางออกมานะครับ คือเวลาถ้าเกิดเราตัดผมเองที่บ้านเนี่ยแล้ว มันเบื่อขวาดเบื่อเก็บใช่ไหมครับพอเราไปซื้อตัวนี้มาเนี่ยแล้วเราก็ใส่หัวเข้าไป อย่างนี้เดี๋ยวให้ช่างเดี๋ยวให้ผู้ชำนาญการช่วยใส่ให้ดีกว่า
ไม่ชำนาญยังไม่เคยใช้
เคยใช้ไหมฮะมีโอ้ยังต้องลองแล้วครับพี่ใส่
ยังไม่เคยค่ะ
แล้วมันไงครับรัดปึ๊บนี่นี่มันดูแปลกๆนะมันเหมือนไอเนี่ยครับเหมือนอะไรนายนายนึกภาพออกไหม
เหมือนต่างดาว
มันไม่ใช่ต่างดาวมันเหมือนกับ
แล้วเส้นนี้คืออะไร
เส้นนี้น่าจะแค่ค้ำไว้เฉยๆครับ มันเหมือนกับหมาที่เวลามันไปผ่าตัดแล้วมันใส่คอล่า <laughs> เหมือนไหม
เหมือนเหมือน
อ๋อแล้วผมมันก็จะตกมันโอ้มันก็ยุ่งยากเหมือนกันแหละ
คือมันประมาณว่าถ้าเกิดเราตัดผมเองที่บ้านเราก็จะจะได้ไม่ต้องแบบขวาดไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยครับมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวให้ มืออาชีพเขาตัดผมครับ
วันนี้เอาทรงอะไร
เอา ผมขอทรงวันนี้เอาทรงนักเรียนแต่แบบไว้จอนลากไซได้ไหมฮะ
ไม่พออะไร
โค้งข้างหลังไม่มีนะคะจะลากใจ
ผมไม่มี ก็ตัดสั้นธรรมดาครับ นี่ฮะพอเวลาตัดปุ๊บมันก็จะลงมาตรงนี้นะ แต่ผมว่ามันก็ฟุ้งกระจายอยู่ดีนะครับมันไม่
มันโดนแขนเนี่ยมันลงแขนได้ดูดิ
ไม่รู้ดิ ลงแขนไหมเออนี่ไงเต็มเลย
ลงแขนพี่บอยช่วยอะไรได้เนี่ย
ดีกว่าไม่มีอ่ะ
นี่ก็ไม่มีอาดูก่อน
เออเดี๋ยวลองดูตอนอ่ะ
เดี๋ยวลอง
มันก็ลงไม่หมดเลย
เออนี่นี่เต็มเลยเนี่ย
อืมยังไงเราก็ต้องคลุมผ้าอยู่ดีอ่ะ
เออ เรียบร้อยคันทั้งวันแล้ววันเนี้ย ก็ตอนนี้นะครับตัดผมเสร็จแล้วนะครับแต่ <laughs> ไอตัวเนี้ยที่เรามารีวิวนะ มัน มันแทบจะไม่ได้มันช่วยแหละมันก็ช่วยได้นิดนึงนะครับมันได้ไม่เยอะแต่ยังไงเราก็ต้องขวาดพื้นอยู่ดีนะดูดิ ผมเต็มแขนเลยอะเต็มไปหมดเลยนะครับขากางกงกางเกงแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตอนเราถอดเนี่ยเราจะถอดยังไงนะครับ ว่า มันจะอยู่ในนี้หรือเปล่าอืม เออ มันก็จะอยู่ในนี้ แต่ อ่ะอันเนี้ยโอเคเป็นว่ามันอยู่ในเนี้ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ที่เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อยู่บนเสื้ออยู่บนกางเกงผมหมดเลย คัน วันนี้คัน เป็นไงบ้างพี่ ถ้าเกิดว่าในฐานะช่างมืออาชีพ มันใช้ได้ไหมฮะ
ใช้ไม่ได้ค่ะ
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
<laughs> ได้ยินแล้วนะ
ใช้ไม่ได้ค่ะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องคลุมผ้าแล้วเอานี้ลงอีกทีหนึ่งก็
อ๋อ
อันนี้ก็มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรถ้าเราคลุมผ้าค่ะ
ไม่ได้มีประโยชน์นะครับ ก็คือยังไงเราก็ต้องกวาดพื้นอยู่ดีเนาะ
ใช่
เออ แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่เอาไปจะไปเล็มปลายผมเป็นเอาไปถอนผมงอกอะไรนิดๆหน่อยๆอ่ะใช้ได้ครับ
ได้
ก็คือว่าเราถอนเสร็จเราเล็มเสร็จเราก็ใส่ไปในนี้เลย แต่คนที่จะเอาไปตัดผมแบบนี้ แบบผมอย่างเงี้ยตัดเองที่บ้านหรือว่าอะไรเงี้ย เออใช้ไม่ได้ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ มันก็ยังต้องกวาดพื้นยังไงมันก็ติดตัวอยู่ดีนะ ก็ นั่นแหละคลุมผ้าเอาไปตัดนอกบ้าน ตัดร้านพี่เขาก็ได้ตัดดีมากดูนี่อย่างหล่อเลยนะ โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วย แล้วมารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเจ๋งๆมารีวิวให้ดูกันอีก ขอบคุณครับ